ปากช่องแลนด์นะครับวันนี้เรายังอยู่ที่สวนบ้านเลือดไทย พามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่ดินไซส์ประมาณสัก4ไร่กว่าๆแต่แปลงนี้มีข้อดีครับเราสามารถที่จะ แบ่งซื้อตามงบประมาณของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อ1ไร่2ไร่3ไร่หรือซื้อยกแปลงได้นะครับตัวที่ดินทำเลถือว่าดีนะครับอยู่ไม่ไกลจากถนนเส้น3052วิ่งเข้ามาหาแปลงเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบกิโลนะครับแล้วก็รอบข้างก็มีบ้านพักตากอากาศมีหมู่บ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่หลายสิบหลังนะครับไม่ได้เปลี่ยวนะครับ เป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าเราจะมองเรื่องของอากาศมองเรื่องของทำเลที่ตั้ง นะครับแปลงนี้เหมาะมาก ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับเนื้อที่ประมาณ4ไร่ แบ่งซื้อตามงบประมาณของเราได้แปลงนี้เปิดเสนอขายในราคาไร่ละ 5.5 นะครับในเรื่องของราคาถ้าชมพื้นที่นะครับดูสภาพแวดล้อมต่างๆถ้าชมถ้าชอบราคาก็ยังคุยกันได้อยู่นะครับ สภาพแวดล้อมก็มีเพื่อนบ้านมีบ้านพักตากอากาศนะครับด้านหลังของแปลงก็ติดพายาเขาใหญ่นะครับแล้วก็หน้าโครงการที่วิ่งเข้ามาเนี่ยก็มีบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่มาสัก 3-4 หลัง เป็นทำเลที่ถือว่าดีเข้าง่ายออกสะดวกนะครับลองแวะเข้ามาชมกัน คุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากเข้าชมแปลงอยากเข้าชมพื้นที่นะครับลองติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามานะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดแปลงใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในโอกาสถัดไป EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้ค่อยเจอกัน EP หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ